ว่าไง
หนูเล่นเพลงนี้เข้ามา
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอะ
เพลงที่ซ้อมล่าสุดอะเหรอ
เพลงเทวดาขี่มอเตอร์ไซค์
อ่ะมาไหนนะชอบไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
หนูแบบตรงนี้ไว้อะ มันยากคุณตาบอกว่าให้เล่นช้าๆได้
อ่ะไหนลองเล่นให้แม่ฟังหน่อยสิว่าได้หรือยัง เย้ ตบมือ เก่งไหม พี่สาเก่งไหมเก่งมาก สุดยอดสุดยอดโอเคไปไปเตรียมตัวไปโรงเรียนครับ
แต่ว่าตรงนี้มันแบบว่าตอน แบบพอขึ้นตรงนี้ปุ๊บตรงนี้มันจะขาดนิดหน่อย
ไม่เป็นไรก็ต้องซ้อมไปเรื่อยๆยืนตรงนี้หน่อยสิ
เมื่อคืนหนูนั่งซ้อมจนมันได้เลยนะ
เห็นไหมล่ะไม่มีใครเก่งไปตั้งแต่เกิดหรอกก็คือเราจะต้องซ้อมซ้อมซ้อม
ป๊าป๊าก็นั่งฟังอยู่
โอเค ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ไปเรียนแล้ว